คุณเคยจินตนาการไหม ถ้าวันหนึ่งคุณเดินป่า เดินชายหาด หรือดำอยู่ใต้ทะเล แล้วต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่เพียงกัดหรือต่อย ก็พรากชีวิตคุณไปในพริบตา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก สิบ อสรพิษที่อันตรายที่สุดในโลก ที่แค่ได้ยินชื่อก็ทำให้คุณต้องขนลุก สิบ แมงป่อง Deathstalk Deathstalker Scorpion เริ่มกันที่อันดับ สิบ แมงป่อง Deathstalk ผู้ครองฉายานักล่าความตายแห่งทะเลทรายตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือ พิษของมันคือส่วนผสมที่ซับซ้อนกว่า สี่สิบ ชนิด จี้จุดระบบประสาทจนร่างกายชักเกร็ง หัวใจเต้นผิดจังหวะ และถ้าไม่ได้รับยาต้านพิษทันเวลา ความตายคือสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า เก้า กบพิษลูกดอกสีทอง Golden Poison Dart Frog เล็กแค่ปลายนิ้วแต่ร้ายแรงพอฆ่าคนได้มากกว่า สิบ คน กบพิษลูกดอกสีทองจากป่าฝนโคลอมเบีย คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก เพียงสัมผัสผิวของมัน พิษบาตราท็อกซินจะเข้าสู่ร่างกายทำให้ระบบประสาทหยุดทำงานในเวลาไม่กี่นาที ชนเผ่าพื้นเมืองใช้พิษของมันเคลือบลูกดอกล่าสัตว์ และทุกครั้งที่พวกมันส่งเสียง ความตายก็เหมือนกำลังซ่อนอยู่ในร่มไม้ แปด หอยกรวยพิษ Cone Snail อย่าหลงดีใจถ้าเห็นหอยสวยใต้น้ำ เพราะนี่คือกับดักของความตาย หอยกรวยพิษใช้เข็มพิษแทงเหยื่ออย่างรวดเร็ว พิษของมันทำให้ร่างกายเป็นอัมพาต หยุดหายใจ และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเซรุ่มรักษา ถ้าถูกต่อยในทะเล มันคือการแข่งกับเวลา และมักไม่มีผู้ชนะ เจ็ด งูไทปันแผ่นดินใน Inland Taipan อันดับ เจ็ด งูที่ถูกยกย่องว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดบนบก งูไทปันแผ่นดินใน พิษเพียงครั้งเดียวสามารถฆ่าชีวิตคนได้กว่าร้อยคน แม้มันจะมีนิสัยหลีกเลี่ยงมนุษย์ แต่หากถูกคุกคาม การกัดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงจุดจบในไม่กี่ชั่วโมง หก หมึกบลูริง Blue Ring Octopus มันดูเล็กและน่ารัก แต่เบื้องหลังวงแหวนสีน้ำเงิน คือตัวแทนของความตาย พิษเทโทรโดท็อกซินของหมึกบลูริง สามารถหยุดการทำงานของระบบประสาท ทำให้เหยื่อหยุดหายใจโดยไม่รู้สึกตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีเซรุ่มรักษา ห้า ปลาหิน Stonefish แฝงตัวอย่างแนบเนียนไปกับก้นทะเล แต่แค่เหยียบโดยไม่ตั้งใจ ก็อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณได้รู้สึกเจ็บปวด เงี่ยงพิษของปลาหิน ปล่อยสารพิษที่ทำให้เจ็บปวดอย่างทนไม่ได้ และในหลายกรณี หัวใจจะหยุดเต้นก่อนที่ความเจ็บจะจางหาย สี่ งูทะเลบีก Beak Sea Snake แม้มันจะดูไม่ค่อยก้าวร้าว แต่งูทะเลบีกคือตัวแทนของพิษที่รุนแรงที่สุดในบรรดางูทะเลทั้งหมด พิษของมันมีฤทธิ์ทำลายกล้ามเนื้อและระบบประสาทอย่างรุนแรง เพียงไม่กี่หยดก็สามารถฆ่าคนได้หลายสิบคน มหาสมุทรที่สงบอาจซ่อนความตายไว้ในเกล็ดเงาของมัน สาม กล่องแมงกระพรุน Box Jellyfish มันไม่มีสมอง ไม่มีหัวใจ แต่กลับฆ่าชีวิตมนุษย์มากกว่าสัตว์ทะเลชนิดอื่นรวมกัน หนวดของกล่องแมงกระพรุนมีเซลล์พิษนับล้านทำให้เหยื่อหัวใจหยุดเต้นในเวลาไม่กี่นาที ใต้ผิวน้ำที่ใสสวยงาม อาจมีผีเสื้อแห่งความตายรออยู่เสมอ สอง แมงมุมแม่ม่ายดำ Black Widow Spider ขนาดเท่าเหรียญแต่สามารถทำให้ร่างกายมนุษย์ทรมานอย่างแสนสาหัส พิษของแมงมุมแม่ม่ายดำทำลายระบบประสาททำให้ปวดเกร็งรุนแรง หายใจติดขัด และแม้จะมีเซรุ่ม มันก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าคุณจะรอดชีวิต หนึ่ง ยุง Mosquito อันดับหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในโลก อาจทำให้คุณประหลาดใจ ยุงตัวเล็กๆ เหล่านี้แพร่เชื้อโรคอันร้ายแรงอย่างมาลาเรีย ไข้เลือดออก และไวรัสที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านคนทุกปี ศัตรูที่เงียบที่สุด แต่ทำลายมนุษยชาติมากที่สุด สัตว์พิษเหล่านี้บางชนิดอาจดูน่ากลัว แต่พวกมันคือส่วนหนึ่งของสมดุลธรรมชาติที่โลกต้องการ แล้วคุณล่ะ กล้าสบตากับอสรพิษตัวไหนมากที่สุด คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึก จากโลกที่คุณไม่เคยรู้